หลังจากรถเมล์มาจ้ะสวัสดีจ้าพี่น้องปองปายเจอกันอีกแล้วจ้ากับน้องสะใภ้สวีเดนนะจ้า ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสะใภ้สวีเดนเฮ็ดคลิปต่อไปนะจ้า วันนี้ก็นั่งรถเมล์ กำลังจะไปเฮ็ดงานมื้อนี้เข้างานสายนะจ้ะพี่น้องก็มาเม้ามอยกันนะจ้ะพี่น้อง เม้ามอยมื้อนี้มื้อนี้เฮ็ดบ้านหลังใหญ่เด้อพี่น้องนี่ เลิกงานก็สิประมาณค่ำพู้นน่ะจ้ะพี่น้อง มื้อนี้เลิกงานค่ำมื้อนี้เฮ็ดงานไกลเด้อจ้ะพี่น้อง นั่งรถไฟใต้ดินพู้นแถว นั่งรถไฟใต้ดินนะจ้ะพี่น้อง นั่งรถไฟใต้ดินก็มาขึ้นรถเมล์จ้ะพี่น้อง ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสะใภ้สวีเดนแหน่เด้อจ้า มื้อนี้ก็เม้ามอยกันอีกแล้วจ้า มื้อนี้อั่น เข้างานสายจ้า มักบ่มักก็กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> อย่าลืมกดติดตามนะจ้า เป็นกำลังใจจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องสะใภ้สวีเดนนะจ๊ะ เม้ามอย กันนะจ้า พาพี่น้องไปชมบรรยากาศนั่งรถเมล์ชิลๆมื้อนี้ก็ได้เฮ็ดงาน มื้อนี้ก็โอ้ยเฮ็ดงานหนักอยู่เด้อพี่น้องนี่นี่อันหลังใหญ่พี่น้องนี่ หลังใหญ่มื้อนี้ก็ได้ เพื่อเป็นกำลังใจ ไปชมบรรยากาศไปพร้อมๆกัน บรรยากาศ เดี๋ยวสิเปลี่ยนให้เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง เอ้า คืออันนั้น